สวัสดีครับ พบกับ Hill TV นะครับผมเข้าดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดดิ่งให้นะครับเจอหน้าฮิวอย่างนี้นะครับเดือนละ2ครั้งนะครับก็คืออาจจะเป็นช่วงแกะของเล่นนะครับว่า part นี้จะเป็นของเล่นอะไรครับ part นี้ครับของเล่นก็คือนี่ครับ ปั๊บมาอีกแล้วนะครับเป็นชุด Remove the Left นะครับกล่องนี้นะครับนี่ ผมซื้อมาให้กล่องนี้ครับผมเจอตู้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวมานะครับ ไปหยอดตู้มานะครับในราคา420 บาทนะครับ ถามว่าบล็อกนี้ครับมีทั้งหมด8ตัวนะครับนี่8ตัวนะครับเอามาในกล่องเลย8ตัวนะครับเห็นไหม8ตัวข้างล่างนะครับตรงนี้ที่เป็นลูกสีขาวคือ secret นะครับ ในกล่องเนี้ยผมจะได้ตัวอะไรครับจะได้ secret สีตัวนี้ไหมหรือว่าได้ตัวไหนนะครับ แล้วผมเลือกไว้ครับผมเลือกตัวนี้ไว้ครับผมชอบตัวนี้มาก ตัวนี้ผมชี้ครับคือตัวนี้ครับผมชี้อยู่ เราเปิดดีกว่าครับ แกะให้เห็นเลยอ่ะ ผมแกะให้เห็นเลยนะอ่ะ ผมจะมาดูการ์ดนะครับ ได้มาแล้วโหซองสีดำสวยซะด้วยนะ เป็นซองที่สวยมากสีดำ มาชี้กันเขาข้างในเป็นตัวอะไร ผมฟ้าปึ๊บ ก็ตัวนี้นะครับ ถอดหัวได้เปล่าวะ นี่ครับคือตัวไหน ผมขออนุญาตดูหน่อยนะ ตัวสีฟ้าเหรอ อ้าวได้ตัว secret ครับ นอกจากตัวนี้นะครับ secret ตัวนี้นะครับ นี่นะที่ผมชี้ จริงๆด้วยตัว secret นะครับผู้ชม นี่คือการ์ดครับการ์ดสวยมาก คือตัวนี้นี่เองครับตัวนี้ครับ secret ผมจะขออนุญาตถอดหัว นี่ถือยังไง นี่ ช่วยแบมือหน่อยได้ไหมเนี่ย ชึบ เอาเนาะ อยากให้มันแบมือ อ๋อ นี่ นี่ เข้านี่ นี่ แล้วนี่ เข้านี่ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ผมได้ตัวนี้นะครับ นี่คือการ์ดนะครับ นี่ได้ secret ด้วยครับ secret สี่ตัวครับ ได้ secret ตัวที่สามนะครับ อ่ะ เห็นด้านหลังไหม อ่ะ ใครชอบใจครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งครับ เจอกัน บ๊ายบายครับ